โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับก็ วันนี้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้ผมจะ เอ่อ เรียกว่าไงไกด์วิธีการผ่านดันงูนะ โดยที่ใช้แต่ตัวสี่ดาว ก็คือพยายามหาตัวที่เพื่อนๆสามารถจะใช้ได้แล้วก็มีใช้กันน่าจะทุกคนหรือเกือบทุกคนนะ ทีนี้อ่ะมา ดันงูคือ ดันนี้เนาะดันนี้นะ โดยที่จะมาดันนี้ได้อะจะต้องทำ quest ที่เมืองคาสลันนี้ก่อนนะ มันจะเป็น quest ล่างๆนี่แหละ ชื่อ quest อันเนี้ย ภาษาไทยอะไรผมจำไม่ได้ละ quest ล่างซ้ายนี่นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมจะใช้ในคลิปนี้จะเป็น ผีน้อยน้ำเนาะ ผีน้อยน้ำ แล้วก็จะมีแมวลม แมวลมก็หลายๆถ้าคนก็ อ่า อ่าแต่ก่อนต้องใช้ตั๋วสีดาวแรก เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ผีน้อยน้ำกับแมวลมสามารถได้จากในสมุดนี้นะครับ ซ้ายบนนี่นะ ซ้ายบนนี่นะ แล้วก็มาที่ Monster Story อยู่หน้าที่ห้านี่นะครับ quest นี้นะ จะเป็นได้ เอ่อ แมว กับผีน้อยน้ำนี่ อ่ะ quest นี้อันที่สามกับอันที่หกนะ จะได้ผีน้อยน้ำกับแมวลมมา ทีนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ ถ้ามี การูด้าแสงก็ใช้การูด้าแสงนะครับตัวนี้ อ่ะ ถ้าไม่มีการูด้าแสงสามารถที่จะใช้ การูด้าน้ำได้นะครับ คือจริงๆไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นอะไรด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นตัวถ้าเป็นตัวเนี้ยมันดีที่ว่า มันฮิลได้แล้วมันสามารถที่จะเร่ง skill ได้ มันก็จะง่ายขึ้น เออแต่ถ้าไม่มีเลยมันก็ตัวอื่นก็ได้ขอแค่เป็นตัวฮิลที่มันอะไรไงวะ คือตัวข้อจำกัดมันเยอะ ด้วยด้วยด้วยที่ว่าบอสมันสามารถดูด ดูด buff เราไปได้ใช่ไหม คุณอาจจะใช้จินไฟเร่ง damage ไปเลยก็ได้ แต่ว่า ตัวฮิลผีน้อยน้ำตัวเดียวถามว่าพอไหมผมว่าพอนะ เออผมผมคิดว่าพอเนาะ อาจจะใช้เป็นอเมซอนแสงมายิงบอส เพื่อจบเร็วขึ้นอ่ะแล้วแต่เลย แต่ว่าอ่ะคลิปนี้ที่ผมแนะนำผมจะแนะนำเป็นการูด้าน้ำหรือการูด้าแสงในอีกตัวหนึ่ง อ่ะทีนี้มาดู skill พอแล้ว เดี๋ยวมาดูที่คลิปที่ผมลงเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทีมที่ผมใช้ลงก่อน อ่ะ ขยายจอแป๊บ เออ นี่จอมัน bug เป็นไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ผมใช้แมว นี่คือ stat แมวลมผมนะ เอ้นิดนิดนึงลูก อ่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแมวที่โหดนะ เอาจริงๆ คือ crit damage ร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit rate crit rate ยังไงก็เต็มร้อยอยู่แล้วเวลาต่อยจริงนะ เลือดแค่สามหมื่นหกนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้เลือดแบบเวอร์เยอะอะไรมากมายเนาะ แต่มีมี attack ที่ สี่พันเจ็ดร้อย อันเนี้ย attack ค่อนข้างเยอะ คือผมค่อนข้างเน้นไปทาง attack เนาะในตัวแมว อ่ะ ทีนี้ตัวต่อไป ผีน้อยนะครับ เฮ้ย ไอผมนี่ก็รีบกดจังเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอให้ดู อ่ะ ผีน้อยน้ำนะลูลู ก็เอาแค่เลือด คือจริงๆตัวนี้ผมใส่มาแค่เลือดไม่ได้ไม่ได้ build stat อะไรเนาะ อันนี้ผมเอา rune rune ตัวอื่นมาใส่อ่ะ เออ ผมเอาแค่เลือด เอาให้เลือดให้มันเกินหกสักหกหมื่นขึ้นไป ผมว่าพอละ เออ แต่ถ้าเยอะกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีครับ แปดหมื่นเก้าหมื่นไปเลยก็ได้ยิ่งดีครับ อ่ะกรุณาแสงเนาะ ก็เลือดก็ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นเหมือนกันเนาะ เออ แค่นี้ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตอนลงดันนะ อ่ะ เริ่มดันมาไม่มีอะไร อ่ะ ไปถึงเนี่ย คือ พยายามผูกจิตไว้ที่ตัวผีน้อยน้ำเนาะ ให้มันใช้ skill จากตัวอื่นแทน แล้วที่ผมผูกจิตกับผีน้อยน้ำไว้อะเพราะผมไม่อยากให้มัน heal ผมอยากให้มัน heal ในจังหวะที่ผมต้องการเท่านั้น แต่เนี่ย อ่ะเนี่ยเลือดลดแล้วจะได้ auto heal เห็นไหม
Not enough summoner mana.
เออ ก็เป็นเทคนิคการผูกจิตเนาะ ใคร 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 ยังไม่แน่ใจว่าเทคนิคผูกจิตเป็นยังไงก็ไปดูได้ในลิงก์
No targets found.
ลิงก์ไหนดีวะ เออ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลงเทคนิคผูกจิต ลงไว้ในใต้ description แล้วกันเนาะ อยู่ จะลงไว้ใต้ห้อง openchat อีกทีหนึ่งแล้วกัน ลิงก์ ลิงก์ห้อง openchat อะ เออ อ่ะ phase phase นี้ก็แค่หลบเนาะ พอจบ phase แรกเราก็วิ่งหลบงูออกมา ไม่มีอะไรเลยครับ บอสมันจะคอตกให้เราตีฟรีอยู่สักพักหนึ่งนะ จังหวะนี้คือจังหวะใส่ damage เนาะ แต่ว่า
Unable to use.
อย่าใส่เพลินนะครับ ต้องเตรียม mana ไว้ heal ด้วยเนาะ เออ อ่ะ จังหวะนี้ยืนเกาะกลุ่มเพื่อนครับ มันจะเสกกลายเป็นหินเนาะ เสร็จปุ๊บมันจะแปลงร่างเป็นงู ให้เราเดินไปรับ damage บอสไปตีตรงไหนเราไปรับ damage เลยครับ เออ ถ้าเพื่อนเราไม่เข้ามากดออกเลยครับ พูดจริงๆนะ กดออกเลย มันไม่มีประโยชน์ที่จะเล่นต่อละแปลว่าเขาเล่นเขาเล่นไม่เป็น เราต้องมารับ damage เพื่อให้ตัวที่เป็นหินน่ะกลายกลับมาเป็นตัวปกติได้เนาะ จะได้มี heal มีอะไรใช้ เออ อันนี้จริงๆเราไม่ต้องตีนะ เราเดินถอยได้เลยนะ อย่าเข้าไปนะครับ จังหวะเมื่อกี้จะเห็นว่าบอสมันเดินถอยหลังอะนะเดี๋ยวผมกอให้ดู อ่ะ พอมันหินแตกหมดแล้วนะ บอสจะยืนตีแป๊บหนึ่งเนี่ย จังหวะนี้มันตีไม่เข้านะ เห็นปะมันตีไม่เข้า skill debuff ไม่ติด จังพอแป๊บหนึ่งอ่ะ บอสจะเดินถอยหลัง เนี่ย เนี่ย มันจะเดินถอยหลัง อย่า อย่าตามไปนะ รอมันสะบัดหางก่อนค่อยเข้าไป อ่า
No targets found.
เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมา step เดิมเลยครับ ตีได้ อันนี้ก็เป็นจังหวะอัด damage อีกจังหวะหนึ่งนะ แต่ก็อย่าลืมที่จะต้องเผื่อ heal ไว้เสมอนะครับ เพราะว่า skill บอสค่อนข้างแรง อ่ะ skill นี้เดินหลบนอกวงนะ แล้วก็เข้าใน สำหรับคนที่ผ่านดันปาร์ตี้หกคนมาแล้วดันนี้ก็ไม่น่าใช่ปัญหามาก กับการหลบอันนี้นะ step เนี้ย เออ
Unable to use.
เนี่ย เล่นไปสักพักเดี๋ยวชินก็จะหลบง่ายนะครับ ไม่ไม่ต้องซีเรียสมากอันนี้ เนี่ยไอ้ท่าเมื่อกี้แรงนะ แต่ก็คือ ตีนี้ก็นี่ผมลงกับตีนอกนะ ไม่รู้เป็นเป็นใครบ้าง เขาค่อนข้างเป็นงานระดับหนึ่งเหมือนกัน คือเขาฮิวกันเร็ว อ่ะ phase เนี้ยบอสจะหายไปแล้วจะมีประตูสามมุมครับ บอสจะโผล่มาจากแต่ละมุมให้เราหลบ phase นี้แค่หลบนะครับ ต้องหลบให้ได้ด้วยนะ หลบ ถ้าหลบไม่ได้นี่น่าจะวิบได้ง่าย ๆเลย ผมมีเทคนิคเนี่ย ให้มองสองประตู เนี่ยมองสองประตู ถ้ามันถ้ามันไม่มีแดงขึ้นไปว่าออกหลังเรา เห็นไหมจังหวะที่บอสจะออกประตูจะเป็นสีแดง ถ้ามันไม่มีสีแดงแปลว่ามันมาหลังเรา เมื่อกี้อยู่หลังด้านหลังนะ สีแดงมันขึ้นแล้ว เมื่อกี้ผมสับสับเร็วไปหน่อย เดี๋ยวผมให้ดูจังหวะประตูสีแดง เนี่ยเนี่ยเห็นปะสีแดงแบบเนี้ย คือก่อนที่บอสจะเข้าไปถ้ามีสีแดงขึ้นอ่ะแปลว่ามันออกประตูนั่นแหละ อันนี้คือมันออกประตูเดิม เห็นปะแล้วเดี๋ยวผมหันหน้าถอยหลังไปแล้วผมเอ๊ะมันหาไม่เจอเอามันออกประตูเดิมนะตามนั้นนะ อ่า ทีนี้ก็สาด damage ต่อครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มเข้า phase ที่โหดขึ้นละ debuff เยอะๆนี่ก็พยายามแก้นะครับ เพราะเนื่องจากเราเป็นตัวสี่ดาวเนาะ มันไม่ค่อยมีตัวลบ debuff แบบทั้งหมดอะก็ค่อยๆลบไปครับ ถ้ามีคีน่าก็จะง่ายครับ คีน่าลบ debuff ให้เพื่อนได้หมดเลย
No targets found.
เนาะ เนี่ย phase เนี่ยวงแดงขึ้นมาออกวิ่งออกก่อนเลย พอ skill ใหญ่เสร็จปุ๊บเราค่อย heal นะ ไม่ต้องรีบ heal อ่าเนี่ย แล้วก็ทำ damage ต่อได้ครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปหวดกันตรงกลางเนาะ บางทีวงแดงมันอยู่ตรงกลาง มันไม่สะดวกที่จะตี เราก็วิ่งหลบออกมาก่อน
Unable to use.
วิ่งหลบมาที่โล่งๆ เดี๋ยวบอส warp ตามมาเอง เออ เนี่ยก็ดูไม่น่ามีอะไรยาก จะเห็นว่า damage ตัวสี่ดาวไม่ได้แย่นะครับ ดูจากซ้ายบนตอนนี้ได้นะ พอดีเนี่ยทีมผมมีแต่สี่ดาวนะ ถึง damage ออเบียผมจะค่อนข้างหนัก แต่ว่า damage แมวก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับ เออ เล่น ได้เล่นได้
No targets found.
โอ้ยอันเนี้ยดูดิ โดนแบบเนี่ยเนี่ย คือจริง คือหลาย ๆ คนจังหวะเมื่อกี้จะรีบล้างรีบรีบล้าง buff เดินช้าใช่ไหมไอ้ buff slow อ่ะ เออ ผมว่าไม่ต้องรีบ ถ้ามันไม่ใช่ phase ปล่อยงู คือมันจะมีสอง phase warp กลับมาปุ๊บมีวงแดงติด slow ถ้าปล่อยงูอ่ะ ถ้าเห็นว่ามันจะปล่อยงูเรากดล้าง เรากดล้างได้เลยครับ แต่ถ้ามันไม่ปล่อยงูอ่ะ เรารอให้มันใช้ skill ก่อนเราค่อยใช้ heal ทีเดียวครับ ไม่งั้นเราจะไม่มี mana พอที่จะ heal พอเราล้างรองเท้าเสร็จปุ๊บ พอเราล้างเดินช้าเสร็จปุ๊บอะเราจะไม่มี mana heal ให้เราแบบ
Unable to use.
อึดใจหนึ่งก่อน เว้นเว้นสักจังหวะหนึ่งนะ เออ เนี่ยก็มันก็ไม่ได้ยากเนี่ย <laughs> นะ มันก็ไม่ได้ยากนะฮะ เนี่ยออกไปยังพูดเลย piece of cake เรื่องเล็กๆนะ เนี่ยฮะก็จะเห็นว่า damage แมว สองล้านกับ damage แวมลมของใครก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่า stat เขาตึงแค่ไหนเนาะก็สองล้านสามกับสองล้านเนาะ หลักๆก็พยายามใช้ skill ในจังหวะที่บอสมี debuff เยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้ mana ให้หมดตลอดเวลาเนาะพยายามเก็บ mana ไว้ ใช้ skill เอ่อทำ damage บ้าง heal บ้างผสมผสมกันนะ พยายามมี mana ไว้สำหรับการ heal ฉุกเฉินนะครับ เออเนี่ยอันนี้ก็พลังเนาะ ผมสี่แสนสี่อันนี้ก็สี่แสนกับสี่แสนห้านะ อ่าโอเค ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการลงดันงูแบบ สไตล์ของผมแล้วกัน โดยใช้ สี่ ดาวอย่างเดียวเนาะ ถ้ามี ห้า ดาวก็จะง่ายขึ้นเนาะ ไม่ว่าคุณจะใช้ออเบียอาร์คนะ มันก็จะง่ายกว่านี้ เออแต่ตัวแวมไฟโพลม combo นั้นผมต้องมีปาร์ตี้ครบ สาม คนอะถึงจะ test ได้ ซึ่ง เท่าที่ผม test มาการลงตี้นอกเราใช้ combo นั้นมันไม่ work นะ หรือว่าลองใช้ว่าแวมลมกับแวมไฟแล้วก็เป็นออไฟอะมันก็ยังรู้สึกว่า damage มันไม่ได้เยอะขึ้นเยอะจนเราควรจะใช้อะมันเสี่ยงตายมากๆ สุดท้ายแล้วกลับไปใช้ผีน้อยน้ำเนี่ย ผมโคตรรักเลยตอนเนี้ย <laughs> เอาจริงๆ คือทีที่ safe สุดนะ ผีน้อยน้ำออไฟ ผีน้อยน้ำมัน heal ได้สอง skill เราลบลบ debuff ได้ ออไฟลบ debuff ตัวเดียวแต่ลบทั้งหมดเลย ตอนที่จังหวะบอสโยน debuff กลับมามันออเบียใช้คุ้ม เอ้ยออไฟใช้คุ้มมาก เออ อีกตัวนึงก็เป็นตัว damage ครับ จะเป็นจินไฟ เป็นแมวลม เป็นแวมลม ได้หมดครับ เป็นแวนน้ำก็ได้นะ อ่ะ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะ เราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ